ผู้นำศาสนาและชาวบ้านตำบลปูยูจังหวัดสตูลนะครับเรียกร้องให้ทางการไทยครับแก้ปัญหาหลังจากที่ชาวประมงพื้นบ้านถูกเรือตรวจการมาเลเซียพุ่งชนจนทำให้มีผู้จมน้ำสูญหาย1คนล่าสุดพบร่างของผู้เสียชีวิตแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่และชาวบ้านนำร่างของนายสุริยาเตปูยูชาวประมงพื้นบ้านตำบลปูยูอำเภอเมืองสตูลขึ้นฝั่งที่ท่าเทียบเรือเจ้าท่าสาขาสตูล หลังพบศพลอยอยู่หลังเกาะยาวรอยต่อน่านน้ำไทยมาเลเซีย โดยเมื่อ3วันก่อนนะครับตำรวจน้ำและเจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆก็พยายามค้นหาตัวตามแนวตะเข็บชายแดนหลังจากที่ถูกเรือตรวจการมาเลเซียพุ่งชนจมทะเลโดยอ้างว่ารุกล้ำน่านน้ำของประเทศมาเลเซียนะครับจนกระทั่งพบร่างลอยขึ้นมาช่วงเช้าที่ผ่านมาด้านนายอุตมาเตปูยูผู้นำศาสนาเรียกร้องให้ทางการไทยเร่งแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นครับโดยมองว่าเป็นการกระทำเกินกว่าเหตุไม่ต้องการให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้อีกและที่ผ่านมาก็มีชาวประมงพื้นบ้านถูกจับกุมแล้วก็ควบคุมตัวไปฝั่งมาเลเซียจำนวนไม่น้อยเลยละครับ